บุตรบุญธรรมต้องให้คนที่เกี่ยวข้องเห็นชอบให้หมดไม่งั้นเขาร้องต่อศาลได้ ใครบ้างที่แอบทำ ถ้าไปแอบทำว่าโอ๊ยไม่รู้หรอกอัยการไม่รู้หรอกว่า ฉันก็ฉันมีหลักฐานฉันฉันมีทะเบียนสมรสคนเดียวไปแอบไปเสนอตั้งเองแล้วคุณไม่คิดเหรอว่าคนที่เกี่ยวข้องเขาก็มีความรู้กฎหมายเหมือนกันเขาไปปรึกษาทนายได้ เพราะฉะนั้นทนายเขาเขารับทำทั้งนั้นแหละค่ะนั้นตราบใดถ้าคนรับบุตรบุญธรรมนะหลักการนะ ถ้าท่านรับบุตรบุญธรรมบุตรบุญธรรมคือทายาทผู้สืบสันดานอยู่ลำดับต้นชั้นเดียวกับบุตรเลยนะมีส่วนเท่ากับบุตรท่านเลย หรือบุตรที่รับรองถูกต้องตามกฎหมายแล้วจะไปลบเขาออกจากบัญชีไม่ได้เลยถ้าท่านยังไม่ยกเลิกบุตรบุญธรรมเป็นทายาทโดยธรรมของผู้รับบุตรบุญธรรมแต่ในทางกลับกัน ถ้าบุตรบุญธรรมไปสวรรค์ก่อนคนที่รับบุตรบุญธรรมไม่ใช่ทายาทค่ะ คนที่ทายาทของเขาคือพ่อแม่ที่แท้จริงของเขา งั้นใครจะรับบุตรบุญธรรมคิดดีๆ เข้าใจเขียนว่าเข้าใจมาค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีรอบห้อง ยินดีต้อน